บ้านนิมิตใหม่สองนะครับ ติดแม่น้ำแห่งเดียวในอำเภออรัญญประเทศนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาขายบ้านนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำพิธีตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่เพื่อความเป็นศิริมงคล วันนี้เราใช้ ไซส์ใหญ่สุดนะครับ เราตั้งเป็นพระภูมิเจ้าที่นะครับ ด้านซ้ายมือผมก็เป็นเจ้าที่ตายายนะครับ แล้วเราก็มีอ่างของพญานาค ซ้ายขวานะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับว่าผมมาทำอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ผมกับเพื่อนและน้องนะครับ ได้ทำโครงการบ้านนิมิตใหม่สองนะครับ ติดแม่น้ำแห่งเดียวในอำเภออรัญญประเทศนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาขายบ้านนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำพิธีตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่เพื่อความเป็นศิริมงคลกับ ลูกบ้านทั้ง ยี่สิบ หลังในโครงการเรานะครับ ตอนนี้ในโครงการเรา บอกว่าบอกได้เลยครับว่าหมดแล้วนะครับ คนจองหมดแล้ว โอนก็ไปได้พอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยตั้งศาลเจ้าที่นะครับ แล้วก็ให้ลูกบ้านทุกท่านมาสักการะเพื่อความเป็นศิริมงคลนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาดูพิธีกรรมของพราหมณ์ที่เราเชิญมานะครับ คือพราหมณ์วิชัยราชันมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ว่าพิธีกรรมของเขาเป็นยังไงและดูเข้มขลังเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สักครู่ครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเริ่มพิธีอีกประมาณสัก สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับว่า วันนี้ที่เราตั้งศาลนะครับว่าเราตั้งศาลอะไรบ้าง วันนี้เราใช้ ไซส์ใหญ่สุดนะครับ เราตั้งเป็นพระภูมิเจ้าที่นะครับ ด้านซ้ายมือผมก็เป็นเจ้าที่ตายายนะครับ แล้วเราก็มีอ่างของพญานาค ซ้ายขวานะครับ วันนี้นะครับเรา มีความร่มรื่นร่มเย็นนะครับ หวังว่าทุกๆท่านที่ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับ ก็ขอให้ได้รับส่วนบุญในครั้งนี้กับผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพิธีกันว่าพิธีจะเข้มขลังขนาดไหนและเป็นยังไงนะครับ สักครู่นะครับ
เราก็ได้มาเป็นประรามประกอบพิธีทั้งหลังสังใบสีเครื่องสังเวยนะครับ
ตอนนี้นะครับเรา กำลังจะเริ่มทำพิธีนะครับ ในการบวงสรวงนะครับตั้งศาลเจ้าที่พระภูมิให้กับโครงการนะครับ
ในช่วงนี้นะในช่วงนี้นะเราก็ ใกล้เวลา
เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีแล้วนะครับตอนนี้แขกก็เริ่มมาละ
นะที่เราจะเริ่มประกอบพิธีกรรมพิธีการกัน
อันนี้ท่านรองนายกเทศมนตรีของที่นี่นะครับ
สำหรับบรรดา
เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะเริ่มพิธีแล้วครับสักครู่ครับ
กัลยาณมิตรนะแล้วก็พี่น้องชาว
ทุกท่านที่ได้มาร่วม
ตอนนี้เราเริ่มพิธีกรรมแล้วนะครับ
ทำพิธี ตั้ง ศาลในวันนี้นะครับโดยเฉพาะวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีต้องขอขอบคุณครับท่านผู้บริหาร เทศบาลตำบลบ้านใหม่หนองไทรนะครับ ท่านจักรินท่าน ดรรัฐฤทธิ์นะครับที่ให้เกียรติมาร่วม ในพิธีนะครับ แล้วก็ผู้กองเพชรเตรียมฉลองเป็นสารวัตรเร็วๆนี้นะครับ ครับต้อง
ท่านพึงสำรวมกายวาจาใจ กล่าวคำบูชาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งนะโมสามจบเปล่งวาจาดังๆพร้อมๆกันครับ นะโม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะณบัดนี้ ข้าพระเจ้าจะขอ น้อมกล่าวประดิษฐาน อัญชุลีประนมน้อมขึ้นเหนือเสียนติโรโร เทพยุดาเจ้า จงปรีเปรมปราโมทมโนสารจำนง แห่งองค์พระมหากษัตริย์ติยองค์อันเรื่องเดชอีกทั่วไทยเทเวศทั่วทิศา สาธุหริตวานเมตังสเมตาพุทธตา หน้าศาลพระภูมินะศาลพระภูมิพระชัยมงคล
วันนี้ผมมาเป็นคนถ่ายให้บ้างนะครับ ธรรมดาแล้ว
ต่อด้วย คุณประธานนันทเวศนะเดี๋ยวจุดเทียนที่ศาลเจ้าที่ตายาย
นี่น้องแชมป์นะครับน้องแชมป์เป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งของโครงการเรานะครับ อ่านี่ขาประจำอยู่ที่นี่นะครับ
คุณวิเชียรเอาพาน หญิงชายละครเอามาไว้ เกิดชนะนนิยมมหานิยมยตังสันตังนกโรมิอปัมชุปัตชุมสังโตกุอสังวิสโรกุตพุทธะ
เชิญครับ ฟีเวอร์ทางนี้ผมทางนู้น วันนี้นะครับเราก็จะมาบวงสรวงนะครับองค์พญานาคราชนะครับ ก็ขอให้ ทุกๆท่านนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็ประสบแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองร่ำรวยทรัพย์สิน ร่ำรวยธนสมบัติร่ำรวยเฮงเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรวยรวย ตอนนี้เราตั้งศาลพระภูมิไปเรียบร้อยอันนี้เราตั้งตายายแล้วก็อันนี้องค์อะไรครับเนี่ย
อ่าองค์ ที่นี่เจ้าที่เจ้าทางที่บอกว่าเป็นเป็นพญางูพญานาคราช
อ๋อพญานาคราชอ่าโอเคครับผม เชิญครับเอาบีเวอร์มาตรงกลางดีกว่าแล้วแชมป์ไปฝั่งนู้นอ่า
ไปข้างๆนี้ครับ ครับ เอาละเดี๋ยวเราจะทำการส่งอันนี้ก็คือดินดินที่อยู่ในผืน ที่นี่แล้วก็อุปมาอุปไมยเหมือนกับพระแม่ธรณี
อ่า
ได้นำมาปั้นเป็นเป็นเป็นลูกแล้วก็จะอัญเชิญขึ้นก็เป็นตัวแทนขององค์พระแม่ธรณีนะครับจะเชิญท่านนะเอา
ยายคุ้มครอง โรคภัยไข้เจ็บ
ศิริมงคล
เพื่อความเป็นศิริมงคล
ณกาลบัดนี้
ณ กาลบัดนี้
ด้วยเถิ
ด้วยเถิด
ด
เสสานิ
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
อโรคยา
อโลคยา
ปรมาลาภา
ปรมาลาภา
ยาจา รวยจงมาเกิดมีณผืนแผ่นดินนี้ตลอดกาลระนานเทินฟังสัญญาณไปพร้อมๆกันนะครับหนึ่งสองสาม เชิญครับ ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ขอความร่ำรวยสำเร็จสำเร็จจงมาเกิดมีแด่ทุกท่าน
ครับก็ อี พี นี้นะครับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับผมก็พาทุกทุกท่านมาดูพิธีกรรมการตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ตายายขอพระแม่ธรณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่ณที่แห่งนี้นะครับประทานพรให้กับทุกๆท่านช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ประสบแต่ความสุขความเจริญนิคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนากิจการใดๆสำเร็จทุกประการนะครับแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนไหว้ที่ไหนเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ